Two young people without a
สวัสดีครับ ผมอ่าชื่อก้อนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสมาติดตั้งแก๊สที่ ที่ร้านนะครับ ก็รู้สึกว่า อ่าบริการก่อนเลย รู้สึกประทับใจในเรื่องบริการมาก แล้วก็ทีมงานช่างเนี่ย ตอนนี้เขาก็ดูแลเอาใจใส่ ถึงแม้ จะเพิ่งเคยมา มาติดตั้งกันครั้งแรก แต่ทุกๆครั้งที่มา service หรือหลังจากที่ได้ติดตั้งไปแล้วเนี่ยพี่เขาก็ยังให้ความใส่ใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่มาติดตั้งแก๊สร้านนี้เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะ มีเพื่อนที่เคยมาติดตั้งไปแล้ว แล้วเขาก็แนะนำมาว่าเออร้านเนี้ย บริการดีนะ และยิ่งหลังการขายก็รู้สึกว่ามั่นใจว่าไม่เขาไม่ทิ้งลูกค้า ผมก็เลย ตามมาตามคำที่เพื่อนบอกนะครับ แต่พอมาสัมผัสเองจริง ๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออ มันก็จริงนะ เพราะว่าที่ที่ว่าเจอโดยตรงเองโดยตรงเลยก็คือว่าวันนั้นเครื่องมีปัญหารอบสวิงมากเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็เลยให้พี่ที่เขาติดตั้งอะพี่ทีมงานช่างเขาก็ได้มาไล่ทุกระบบให้เขาบอกว่าเป็นอยู่อยู่ที่คอยจุด สตาร์ทของรถนะครับ คอยจุดประกาย มันก็เลยกลายเป็นว่าผมก็ไม่มั่นใจก็ลองไปเช็คเช็คดู พี่เขาก็ถอดเช็คให้ว่าตรงไหน ผมก็ไปกลับไปทำตามที่พี่เขาบอกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออมันใช่อ่ะ และอาการที่เครื่องสั่นหรืออะไรเงี้ยมันหายไปเลย แล้วก็หลังหลังจากนั้นก็มีการเข้ามาจูนเพื่อให้มันปกติ ให้มากที่สุด เพราะว่าอ่ารถผมเองก็เป็นเป็นที่ติดตั้งครั้งแรกเนาะก็เลยยังไม่รู้ว่า อ่าต้องมีการจูนกี่ครั้ง แต่รู้สึกว่าจูนแค่ครั้งเดียวมันก็รู้สึกว่ามันก็ ใช้งานได้ปกติ จนมาถึงครั้งหนึ่งที่ว่า รอบในการระยะที่มันต้องเปลี่ยนตามรอบที่พี่เขาบอกมา ผมก็กลับมาเปลี่ยน แต่ว่าที่ที่ดีที่ที่ติดปลายนวมของที่นี่ก็คือ ทางร้านนะครับเขาก็รับตรวจสภาพรถด้วย แล้วก็รับต่อภาษีด้วยอะไรเนี่ยผมก็มองว่ามันครบวงจรดี ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะมาใช้บริการที่นี่อีก ก็เลยบอกกับคนที่บ้านว่าถ้ามีรถคันไหนมาก็จะก็แนะนำก็มาที่นี่นะครับอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมใช้รถ Camry อยู่นะครับ แล้วก็ได้มีการติดตั้งออกไปก็รู้สึกว่าประหยัดจากเคยใช้รถเนี่ยอาทิตย์หนึ่งอยู่ที่ประมาณ พันห้าร้อย เกือบ สองพัน นะบางทีเพราะว่าผมเป็นคนใช้รถทุกวัน แล้วก็พอตั้งแต่ติดตั้งไปตอนนี้จากพันกว่าบาทพันห้าพันหกเนี่ยไม่ถึงพันแปดเนี่ยตอนนี้ก็ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดร้อย ต่ออาทิตย์ ครับเพราะว่าเพราะวิ่งในเมืองแต่ว่าถ้าวิ่งถ้าวิ่งต่างจังหวัดเนี่ยก็พูดเลยว่าอ่า กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเต็มถังเนี่ยไปกลับสบาย
It
ก็เลยรู้สึกว่า ตัดสินใจถูกแล้วว่า มาติดตั้ง ก็อีกอย่างหนึ่งก็ประทับใจกับทีมงานช่างครับ มาที่มงคลออโต้เซอร์วิสนะครับที่นี่ให้บริการดี
Without blinking, it doesn't take much when you get enough living on love. Oh, it doesn't take much when you get enough living on love.